ตอนแรกจะตั้งราคาไว้ 699,000 บาทนะฮะจัดโปรโมชั่น 9 เดือน 9 ย้อนหลังนะฮะ 9 เดือน 9 ย้อนหลัง 6 เปิดแล้วครับ โชว์รูมใหม่มาตรฐานทันสมัยใหญ่กว่าเดิม บนเนื้อที่กว่า 5 ไร่ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายา สาวกเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ เรียนเชิญนะฮะวันนี้นะฮะกับเจ้านะครับ Mazda CX-5 ดีเซลสีขาวด้วยนะฮะเพิ่งได้มาเมื่อเช้านี่เองนะครับ ครับ Mazda CX-5 ดีเซลนะครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับเพื่อนๆนะฮะนะครับ ครับขับเคลื่อน2ล้อนะครับ ตัว XD นะครับตัว XD นะครับเพื่อนๆครับ สวยมากมือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยคันนี้นะครับเพื่อนๆครับ มือเดียวป้ายแดงออกห้างเลยป้ายแดงคันนี้นะฮะ ป้ายแดงคันนี้1,560,000 บาท 1,560,000 บาทเพื่อนๆฮะนะครับป้ายแดงเป็นรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับผมชวลิตวิทิตนานันท์ครับเราอยู่ที่รถบ้านคุณชวลิตตอนนี้เรานะฮะกำลังอยู่ที่โชว์รูมรถบ้านคุณชวลิตนะครับเพื่อนๆครับกำลังมานะขายรถให้ท่านอยู่นะครับสวยมากๆเลยครับเพื่อนๆฮะนะครับพี่สลาครับสวยมากๆเลยครับนะฮะ90,000 กิโลแท้ๆดีเซลล้วนๆขับเคลื่อน2ล้อนะครับสวยจริงๆนะได้สีขาวได้รถมือเดียวได้กุญแจครบ2ชุดเอกสารครบถ้วนนะครับ book service ครบถ้วนทุกอย่างเลยนะครับคันนี้ป้ายแดง1,560,000 บาท 1,560,000 บาทนะครับวันนี้นะฮะผมทำส่วนลดสุดพิเศษให้เพื่อนๆเลยนะครับเพื่อนๆครับ ฉลองนะฮะตอนแรกจะตั้งราคาไว้ 699,000 บาทนะฮะจัดโปรโมชั่น 9 เดือน 9 ย้อนหลังนะฮะ 9 เดือน 9 ย้อนหลัง 699 เราไม่ขายเพื่อนๆนะฮะเราลดให้ท่านอีกนะฮะเหลือเพียงแค่ 649,000 บาทพอนะฮะเอาส่วนลดไปอีก 50,000 เลยนะฮะ โปร 9 เดือน 9 ย้อนเก็บไปเลยนะครับเพื่อนๆฮะ 649,000 บาทได้รถเครื่องยนต์ดีเซลไว้ใช้เพื่อนๆฮะนะครับ น่าใช้จริงๆ 90,000 กิโลเองฮะเพื่อนๆฮะ 90,000 กิโลกับเจ้า Skyactiv เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะดีเซลเทคโนโลยี Skyactiv D ตัว D นะฮะดีเซลสวยมากข้างหลังก็สวยนะฮะได้ชุดฝาท้ายไฟฟ้าจากโรงงานเลยเพื่อนๆฮะนะฮะรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ล้างยังกิ๊บเลยเพื่อนๆฮะ สวยกริ๊งกริ๊งเลยเพื่อนๆนะฮะนะครับนะฮะรถทุกคันของเรานะเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100% หากพบเจอว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกอไม้ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไม่แท้โอนไม่ได้สวมซากสวมทะเบียนนะครับเล่มชำรุดสูญหายนะหลอกลวงประชาชนไม่มีแน่นอนนะครับ เรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100% ซื้อบ้านดูโฉนดที่ดินซื้อรถดูเล่มทะเบียนตัวจริงนะฮะเราชัดเจนทุกอย่างเลยครับเพื่อนๆครับนะฮะเพื่อนๆครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับนะ
บอกว่าไฟกำลังดีสีชมพูอยู่เลยครับ
ยังอยู่เลยครับชายใครเอ่ยใครนะ
ที่
รถสวยต้องโอนได้รถสวยต้องแท้มีใบรับประกันคุณภาพจากเราและรถสวยส่งมอบให้ลูกค้าแล้ว ผู้ขายนะครับเป็นผู้ส่งมอบไปแล้วเราก็มีความสุขผู้รับคนซื้อก็มีความสุขเป็นเพื่อนกันนะครับเพื่อนๆครับนะฮะรถสวยต้องโอนได้รถสวยส่งมีมิตรภาพที่ดีอย่างแน่นอนนะครับเซ็นเซอร์ทั้งข้างหลังทั้งหมด4จุดเลยนะฮะ1 2 3 4นะฮะเพื่อนๆครับสวยมากๆเลยนะฮะนะครับกับเจ้า Mazda CX-5 เป็นรถ SUV ที่ ดูหน้าก็หล่อหลังก็หล่อข้างก็หล่อมุมไหนก็หล่อนะฮะออกแบบดีไซน์ได้ยอดเยี่ยมมากๆเดี๋ยวพาไปดูภายในกันดีกว่านะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะคันนี้นะฮะเครื่องยนต์ดีเซลย้ำเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะไม่ใช่เบนซินนะครับใครหาเบนซินไม่ต้องมาคันนี้นะฮะคันที่ดีเซลล้วนๆเลขไมล์เท่าไหร่บอกเขาเลยนะฮะ
93,000
93,000 กิโลแท้ๆนะครับเพื่อนๆฮะนะเป็นตัวนะฮะขับเคลื่อน2ล้อนะครับเพื่อนๆฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพื่อนๆครับป้ายแดง1,560,000 บาท วันนี้สุดพิเศษให้เพื่อนๆเลยนะฮะนะครับ 699,000 ราคาตั้งตอนแรกจัดโปรโมชั่นลดไปอีก 50,000 นะฮะเหลือเพียงแค่ 649,000 บาทพอนะฮะโปร9เดือน9นะฮะฉลองนะครับยอดขายเดือนที่แล้ว50 คัน เดือนนี้ผมจัดเลยนะครับโปรโมชั่น9เดือน9อีกนะครับเพื่อนๆครับ699ไม่ขายเอาส่วนลดไปอีก 50,000 บาทเหลือ 649,000 บาทเท่านั้นเองนะครับรถสวยๆมีใบรับประกันรถสวยๆนะฮะนะผ่านสายตามือชั้นเซียนอย่างผมนะฮะกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองนะครับ ใบออกใบรับประกันให้ท่านแน่นอนนะครับรถสวยๆเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนท่าน 100% นะครับ ครับเรานะฮะชัดเจนอย่างแน่นอนเล่มทะเบียนครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างครบถ้วนเลยนะฮะนะครับ คันนี้เป็นรถ SUV ที่น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับแล้วก็เป็นรถที่บอกให้เลยว่า ใครเคยขับแล้วก็จะประทับใจเขา คันนี้ได้ยางปี 22 นะฮะยางปี 22 นะครับยางปี 22 ของนะฮะของโตโยต้านะฮะนะครับนะของโตโยต้านะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ยางปี 22 เลยพี่จูสวัสดีครับพี่จู
จูสวัสดีครับรถบ้านคุณชวลิตติดตามตลอดเลยครับสวยจริงราคาก็ไม่แพงยืนยันครับ
สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากๆครับนะครับ
พี่สุนทรสวยงามครับ
สวัสดีครับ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 นะฮะมีใครพูดคุยในนี่บ้างป่ะไม่มีนะนะฮะภายในสวยมากๆเลยเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องต่อเพื่อนๆฮะน็อตในรอย QC สีเหลืองๆยังอยู่เลยนะครับ น็อตทุกตัวไม่เคยขยับเราส่องกันไปเลยนะฮะว่าเราต้องชัดเจนกับลูกค้านะครับ
สุทธิเวชบอกว่า
นะ สวัสดีครับ
รถผ่อนหมดแล้วยังใช้ดีเหมือนเดิมครับ
ขอบคุณมากครับพี่สุทธิเวชนะฮะบอกรถผ่อนหมดแล้วยังใช้ดีเหมือนเดิมเลยพี่สุทธิเวชเป็นลูกค้าเก่าแก่เลยนะฮะนะครับซื้อรถอะไรไปครับพี่สุทธิเวชน้องจำไม่ได้เลยน้องชาวลิตจำไม่ได้ครับครับ รถสวยต้องโอนได้รถสวยต้องมีนะใบ certificate ใบรับประกันคุณภาพออกจากเรารถสวยนะฮะต้องส่องให้ท่านเห็นว่านะชัดเจนน็อตไม่เคยขยับรถสวยนะฮะซุ้มโช้คต้องสวย อะไรนะครับเอาครับอ่ะ กระบะ4ประตูอีซูโอ้โหขอบคุณมากๆเลยครับพี่สุทธิเวชครับนะครับ เสียงเครื่องก็เพราะมากๆเลยนะครับนะ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 Skyactiv เทคโนโลยีดีเซลล้วนๆเสียงเครื่องเดินเงียบๆเลย นะครับแล้วก็เสียงเครื่องเขานิ่งนะฮะเงียบสงบ นะฮะเป็นเสียงเดียวกันนะครับเสียงไม่แตกนะครับเป็นความถี่เดียวนี่คือเสียงเครื่องที่ดีนะครับเพื่อนๆครับนะฮะร่องรอยรูต่างๆนะสวยงามมากซุ้มหัวโช้คนะด้านซ้ายด้านขวาเดิมหมดน็อตยึดฝาโปรงเดิมหมดมี QC สีเหลืองอยู่นะฮะซอกในเม็ดอาร์คต่างๆนะรูกลมแบนเรียบนะคานหน้าปีกซ้ายสวยงามเหลือเกินนะครับเพื่อนๆครับนะคานหน้าตรงกลางมีพลาสติกปิดอยู่คานหน้าปีกขวานะฮะสวยเหลือเกิน
การน้ำมันเครื่องน้ำพุ่งไหมครับ
ไม่พุ่งครับผมไม่พุ่งแน่นอน 1,000,000% นะเรากล้ารับประกันเครื่องยนต์คุณ1ปีหรือ 10,000 กิโลคุณสบายใจได้เลยนะฮะมาซื้อรถกับเราเราย้ำเลยนะเรารับประกันคุณ1ปี 10,000 กิโลทุกคันเลยนะครับนะรถของเราดีจริงๆมีใบรับประกันเป็นลายลักษณ์อักษรมีผลทางกฎหมายโดยตรงกล้าออกใบรับประกันให้คุณสบายใจได้นะครับเพื่อนๆครับนะฟางปิดเลยนะฮะรถสวยต้องโอนได้รถสวยต้องไม่ซี้ซั้วขายไปนะฮะรถสวยต้องรับผิดชอบคำพูดทุกอย่างนะครับเพื่อนๆครับ นะฮะเราชัดเจนอย่างแน่นอนนะกับเจ้า Mazda CX-5 ดีเซลคันนี้นะครับเอ้าราคานี้บางคนบอกเอ๊ะขายแล้วต้องเสียแวต 7% ไหมซื้อเงินสดคันนี้ไม่ต้องเสียแวต 7% เลยนะครับเพื่อนๆครับ จากราคาที่เราตั้งไว้ 699,000 บาท 699,000 บาทป้ายแดงมัน 1,560,000 บาทนะครับวันนี้จัดโปรโมชั่น9เดือน9จาก699 9เดือน9เราลดไปอีกนะครับ 50,000 บาทเหลือ 649,000 บาท 649,000 บาทนะราคานี้โคตรถูกเลยเพื่อนๆเครื่องดีเซลครับย้ำว่าเครื่องดีเซลนะฮะย้ำว่าเครื่องดีเซลใครเพิ่งเข้ามานะครับที่เครื่องดีเซลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะครับผ่อน 93,000 กิโลผ่อนเดือนละนะผ่อนเดือนละนะครับ คันนี้นะฮะถูกมากๆเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะครับ 1,700 บาทผ่อนเดือนละ 1,700 บาท84 งวด7 ปีนะฮะ84 งวด 7 ปีเดือนละ 1,400 บาทเท่านั้นเองนะครับ 1,700 บาท 1,700 บาทนะครับมีเงินเดือน 22,000 ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับมีเงินเดือน 22,000 ไม่ต้องมีคนค้ำเลยนะครับมาซื้อได้เลยนะครับเราไม่เอาคนค้ำเลยนะครับเพื่อนๆครับนะฮะคันนี้ถัวเฉลี่ยแล้วนะรถ 93,000 กิโลรถอายุรถ6 ปีปีหนึ่งวิ่ง 15,350 โล 15,350 โลเดือนหนึ่งวิ่ง 1,300 โลวันหนึ่งวิ่ง42 กิโล1วันวิ่ง42 กิโลเพื่อนถือว่าคุ้มมากๆนะฮะผ่อนเดือนละนะครับ 17,700 บาท 1,700 บาท84 งวดนะครับเพื่อนๆครับนะครับได้ส่วนลดโปรเดือน9จาก699,000 เหลือเพียงแค่นะครับ 649,000 บาทเอาหมุนอีกหนึ่งรอบโชว์เนื้อตัวหน่อยนะครับ ใครอยากได้อะไรนะ
เบนซ์700,000ไม่จบ
เหรอเท่าไหร่จบอ่ะถามเนี่ย เท่าไหร่จบครับ ถามใจเลยคุยเลยครับ คุยกับพี่ใจเลยเท่าไหร่จบว่าเลย สู้มา รถสวยๆนะฮะเราถ่ายทอดสดให้คุณดูรถสวยๆเราตั้งใจถ่ายทอดประสบการณ์ดีๆให้กับคุณรถสวยๆเรากล้าออกไปรับประกันการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อเปลี่ยนสีเปลี่ยนเครื่องกรอไมล์ย้อมแมวไฟไหม้น้ำท่วมไมล์แท้ให้เอาใบสีชมพูให้หน่อยโอนได้ใบสีชมพู นะฮะรถสวยๆเรากล้ารับประกันราคาซื้อคืนคุณ 100% รับประกันเครื่องยนต์ให้คุณ1ปี 10,000 กิโลนะครับซ่อมฟรีทุกกรณีเลยนะครับถ้าเครื่องผมเสียหายหรือเครื่องเกียร์มีปัญหานะครับเพื่อนๆครับใครชอบรถ สายดีเซล SUV วันนี้นะฮะนะนอกจากคันนี้แล้วนะฮะกับ Mazda CX-5 แล้วนะครับผมจะมีอีกหนึ่งตัวอย่างให้คุณดูนะครับเพื่อนๆครับนะเรามาดูคันนี้ต่อเลยนะครับเพื่อนๆครับกับเจ้า นะฮะ ถ้าไม่ชอบ Mazda CX-5 ดีเซลเรามี Honda CR-V นะครับ Honda CR-V ดีเซลปีเดียวกันเลยปี 18 เหมือนกันเลยนะครับสีนะสีบรอนซ์เงินออกเทาๆนะฮะนะครับสีบรอนซ์เงินออกเทาๆรถสวยนะฮะเพื่อนๆฮะรถสวยเลขทะเบียนนี้นะครับเลขทะเบียนนี้ปี 18 เช่นกัน 7 กนะครับ คระคัง 4701 นะฮะนะครับ Honda CR-V ดีเซลตัวท็อปคันนี้ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะครับเพื่อนๆครับ คันนี้ขับเคลื่อน4ล้อด้วยนะฮะออกห้างป้ายแดงแพงกว่าคันนู้นนะครับเพื่อนๆครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังคันนี้กันดีกว่านะครับกับเจ้า CR-V ดีเซลวันนี้ผมพูดแต่รถเครื่องดีเซลแล้วกันนะฮะ CR-V ดีเซลคันนี้นะครับเป็นรถปี 18 ขับเคลื่อน4ล้อ 4 wheel drive นะครับเครื่องยนต์ 1,600 cc รุ่น EL นะครับ 4 wheel drive นะครับเพื่อนๆครับป้ายแดงคันนี้ออกมาตอนที่ออกป้ายแดงประมาณ 1,700,000 บาท 1,700,000 บาทแพงกว่าคันนู้นนะครับเพื่อนๆครับวันนี้นะเราทำราคานะครับพิเศษให้คุณนะครับเหลือเพียงแค่นะครับเคยตั้งไว้799เคยตั้งไว้799วันนี้ถล่มราคาเหลือ 739,000 บาทให้ส่วนลดโปรนะฮะ โปร เดือน 9 วันที่ 9 ที่ผ่านมานี้ผมให้ส่วนลดเลยลดไปอีก 60,000 บาทเหลือ 739,000 บาทพอ 739,000 บาทกับ CR-V ดีเซลเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับเกียร์ออโต้ 4 wheel drive นะครับตัวท็อปเลยนะครับเพื่อนๆครับสีเทาสุดคลาสสิกนะ all wheel drive นะครับย้ำเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะเครื่องยนต์ดีเซลนะเพื่อนๆฮะนะครับ สวยหล่อนะครับเท่นะครับนะเลขไมล์คันนี้ 140,000 กิโล 140,000 กิโลแท้ๆไม่หลอกเลขไมล์นะฮะไมล์แท้ทุกคันนะครับ 140,000 กิโลนะครับเพื่อนๆครับครับรถสวยไม่เคยชนนะครับรถมือเดียวป้ายแดงออกห้างเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบนะครับทุกอย่างครบเจ๊งโทรหาใจเลยจบเท่าไหร่ นะครับนะเล่มครบเอกสารครบคู่มือครบทุกอย่างครบถ้วนเลยนะครับนะฮะเราตั้งใจมาเสิร์ฟให้กับท่านเลยรถสวยๆดีๆนะฮะอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับเป็นรถ7ที่นั่งเลยนะคันนี้นะฮะนะครับกับเจ้า Honda CR-V ดีเซลเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับครับ 4 wheel drive all wheel drive นะครับขับเคลื่อน4ล้อ full time นะครับ คันนี้นะฮะป้ายแดง1.7 ล้านวันนี้ เคยตั้งไว้ 799,000 บาท จัดโปรโมชั่น นะ9 เดือน 9 เหลือเพียงแค่ 739,000 บาทนะครับ 739,000 บาท รับส่วนลดไป 60,000 บาทเพื่อนๆครับนะฮะผ่อนเดือนละ 12,200 บาท 12,200 บาทเท่านั้นเองนะครับ 12,200 บาทนะครับนะฮะ 739,000 บาทนะครับกับเจ้า 4 Wheel Drive คันนี้นะครับ ถ่ายภายในเลยครับถ่ายเลขไมล์เลยครับรถสวยต้องโอนได้รถสวยสภาพดี เครื่องยนต์ดีเซลนะแข็งแรงทนทานใช้งานหนักนะครับ นะหลายหลายคนชอบเครื่องดีเซลก็เล่นดีเซลหลายหลายคนชอบเบนซินก็เล่นเบนซินไปครับเพื่อนๆครับนะครับ ราคานี้ไม่แพงนะฮะ739,000 บาทนะครับโปรโมชั่นนี้นะฮะสำหรับ วันนี้ถึงวันที่นะครับ ถึงวันที่ 13 เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆครับนะถึงวันที่ 13 เท่านั้นเองนะครับเพื่อนๆท่านไหนชอบมาจับประจองเป็นเจ้าของได้เลยนะครับนะรถสวยๆโอนได้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับอันนี้เครื่องยนต์ดีเซลนะครับผ่อนเดือนละ 12,200 บาท 84 งวด 84 งวดคันนี้ได้ใครมีเงินเดือน 25,000 บาทมาออกรถได้เลยนะครับใครมีเงินเดือน 25,000 บาท มาออกรถได้เลยนะฮะ 25,000 บาทกี่โมงแล้วเนี่ย 25,000 บาทมาออกรถได้เลยครับเพื่อนๆครับนะสวยงามนะเบาะไฟฟ้านะครับนะเบาะสีดำภายในมีลายไม้วอลนัทครบทุกอย่างเลยนะครับ cruise control option เต็มเต็มสุดๆไปเลย นะครับเพื่อนๆฮะ ออปชั่นเต็มๆสุดๆไปเลยนะฮะนะครับ รถสวยภายในใหม่นะฮะภายนอกสวยนะครับแล้วก็นะครับ ห้องเครื่องสวยนะทุกอย่างดีหมดนะเครื่องยนต์แน่นตึ๊บนะครับ ขับดีเหลือเกินนะฮะเพื่อนๆฮะนะครับนะครับนะครับนะยางปีอะไรยางปี 22 นะฮะนะครับเป็นโยโกฮาม่านะครับได้มาเป็นโยโกฮาม่าปี 22 นะครับเพื่อนๆครับนะครับรถสวยโอนได้รถสวยนะฮะนะครับเครื่องยนต์ดีเซลตัวท็อปเลยเดี๋ยวเราส่องนะฮะข้างในกันดีกว่านะครับเพื่อนๆครับ สวยมากนะฮะนะครับนะฮะ สวยจริงๆเพื่อนๆฮะนะครับ เครื่องยนต์ก็เงียบๆนะฮะสบายๆเลยนะฮะนะครับ 1,600 ซีซีดีเซล ใครหาอยู่รีบมาจับประจองเป็นเจ้าของนะครับเพื่อนๆครับ Honda CRV ดีเซลเครื่องยนต์ 1,600 ซีซีนะครับ น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะราคาป้ายแดง1.7 ล้านวันนี้หายไปเป็นล้านนะเพื่อนๆฮะ หายไปเป็นล้านเลยนะฮะเหลือเพียงแค่ 739,000 บาทนั่นเองจาก 799,000 บาทจัดโปรโมชั่นวันที่ 9 เดือน 9 ลดไปอีก 60,000 บาทเลยเหลือ 739นั่นเองนะ739นะฮะเพื่อนๆฮะ เอาไปเลยนะฮะเพื่อน739ให้ปิดหน่อยนะฮะ
ปีอะไรคะ
ปี 18 ทั้งคู่เลยฮะปี 18 เลขไมล์แสน เลขไมล์140,000กิโลเลขไมล์140,000กิโลเพื่อนๆฮะปี 18 ออโต้ 4 wheel drive เครื่องยนต์1,600ตัวท็อปที่สุด เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเพื่อนๆครับนะฮะสวยงามเหลือเกินเอาหมุนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับสวยงามเหลือเกินนะฮะสวยงามเหลือเกินนะครับ วันนี้นะฮะเป็นวันเครื่องยนต์ดีเซลแล้วเพื่อนๆครับ
เบนซ์เท้า72
นะฮะนะมันปิดไปเลยบอกเขาปิดไปเลย เอามา เครื่องยนต์ดีเซลนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ สวยๆนะฮะไมล์น้อยๆสภาพดีๆนะครับนะฮะ นะฮะ สวยๆไมล์น้อยๆสภาพดีๆนะครับให้เพื่อนๆนะฮะมาเชยชมกันนะฮะนะครับ นะฝากด้วยนะครับเพื่อนๆฮะนะครับโอ้โห วันนี้นะท่านชอบเครื่องยนต์ดีเซล Honda มาวันนี้ไป 739,000 บาทถ้าท่านชอบ เครื่องยนต์ดีเซล Mazda นะครับฝั่งนี้นะครับ 649,000 บาท 649,000 บาทรักใครชอบใครเรียนเชิญได้เลยปี 18 เหมือนกัน